พบกับ Top Up Tourist ชีวิตเปลี่ยนการเงินเปลี่ยน เที่ยวไปทำบุญไปเงินเข้ารัวๆไปแล้วเจอกันค่ะ
ใครจะไปเชื่อว่านะครับ Top Up Tourist เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยน
เตรียมพร้อมเขาเรียกว่าอิ่มท้องก่อนไปล่องเรือกันนะครับ
เดี๋ยวตอนนี้เราเตรียมไว้ก่อนใส่ไว้ในท้องให้เต็มๆเพื่อจะไปลงเรือครับ
บรรยากาศด้านหน้าเป็นทะเลนะคะ สดชื่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ทุกคนมีความสุขกับอาหารค่ะ
Jade Achievement ของบริษัท Top Up Tourist อยากให้ทุกคนมารับความสุขความสนุกแบบนี้นะครับ เที่ยวจังตังเพิ่มในกระเป๋านะครับ
เป็นไงบ้างครับ
จำวันไม่ได้
เดินทางไปที่ไหนครับ
เดินทางมาจากอยุธยาค่ะ
อาหารอร่อยทุกเมนูเลยนะคะ แล้วก็กินหรูอยู่สบายจริง ๆนะคะ
นะเดี๋ยวได้ไปนั่งเรือยอชต์นะครับ เยี่ยมเลยครับ
ไม่อยากเอาเมียมาเลยนะงานเนี้ยไม่อยากพกเมียเลยเรา เมื่อคืนนี้นะครับ เราสนุกสนานกันอย่างเต็มที่นะครับ และภายในวันนี้เราเจอกันบนเรือยอชต์ที่วันนี้เราจะได้ไปท่องเที่ยวกัน มีความสุขกันแบบ Top Up Tourist แล้วเจอกันบนเรือครับ
I want something just like this.
สาวๆเลย พูดไม่ทันเขาอะ
Testaments they told, the moon and its eclipse, and Superman and Rose as before the lifts. But I am not a kind of person that it fits. She said, "Where'd you
มาครับคนขายสิ่งทุกอย่างครับความสุขได้ที่นี่นะครับเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเธอด้านดื่มอาหารหรือว่าด้านการกินด้านนี้นะครับนี่ฮะนี่ด้านกินเป็นกุ้งตัวใหญ่นะครับสุดยอดมากเลย
Some fairy tale bliss, just something I can turn to, somebody I can miss. I want something just like this.
สวัสดีครับ สมาชิก Top Up Tourist ทุกท่านนะครับ วันนี้มีความสุขมากๆเลยนะครับ เราได้พาผู้นำประสบความสำเร็จตั้งแต่ตำแหน่ง Jade เข้าร่วมทริปนะครับที่เรียกว่า Jade Achievement Trip โปรแกรมท่องเที่ยวสำหรับผู้ที่ขึ้นตำแหน่ง Jade นั่นเอง ซึ่งครั้งนี้เนี่ยผู้นำผู้ประสบความสำเร็จนะครับมากถึง 230 ท่านมาร่วมทริปนี้นะ2วัน 1 คืน เมื่อคืนเรามี gala dinner กันนะครับที่โรงแรม ทุกคนสนุกสนานทานอาหารกันอย่างเต็มอิ่มรวมทั้งทุกคนได้ร้องรำทำเพลงกันอย่างสนุกสุดเลยแล้ววันนี้เราก็พามาล่องเรือยอชต์กัน ตอนนี้ทุกคนกำลังเล่นน้ำกันอยู่ ดำน้ำอยู่ ตอนเย็นเราก็จะล่องเรือกลับฝั่งได้ดู sunset นะครับคือพระอาทิตย์ตกขอบฟ้า ซึ่งอยากจะเชิญชวนทุกคนให้มาร่วมสนุกมีความสุขกับ Top Up Tourist ของเราครับเป็นเรื่องที่มันง่ายมากเลย แค่คุณนะเป็นคนคนหนึ่งที่อยากจะใช้โทรศัพท์ในราคาถูก อยากจะได้โปรโมชั่นนะราคาประหยัดแค่นี้คุณก็มีโอกาสที่จะได้ร่วมทริปท่องเที่ยวกับเราแล้ว เพราะฉะนั้นเราเจอกันที่ความสำเร็จ สวัสดีทุกคน สวัสดีครับ
ฟินมากมากฟินมากมากฟินมากมาก
สดชื่นครับ
ทำงานกินเที่ยวเรื่องเดียวกัน
ครับพวกเรานะครับมาเที่ยวที่นี่นะครับ มากกว่านะครับมากกว่า 200 ชีวิตนะครับ มาเรือนะครับยอชต์4ลำนะครับ วันนี้เราตื่นเต้นนะครับ Top Up Tourist นะครับ ใช้เงินนะครับโทรค่าโทรนะครับ 175 บาทต่อเดือนสามารถสร้างรายได้ หลักแสน หลักล้านให้กับครอบครัวของพวกเราและพากันมาเที่ยวที่นี่ครับ มากกว่า 200 ท่านเย้
เดินตามกันมานะครับ มาสู่ความร่ำรวยและอิสรภาพ ขอบคุณครับ
โอ้ยสนุกมากเลย
กินนะครับ ต้องร้องขอชีวิตนะฮะ นี่แหละครับคือ Top Up Tourist Top Up Your Life เติมเต็มให้กับชีวิตในทุกๆวันครับ
โอ้ตอนนี้พวกเราอะครับ 200 กว่าชีวิต บนเรืออีก 4 ลำนะครับ ดูว่าทริปหน้าพวกเราจะไปกันที่ไหน อย่าลืมติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับเดี๋ยวจะโดดน้ำโชว์
Top Up Tourist Top Up Your Life Top Up Tourist Top Up Your Life 1,000 ล้านเย้